สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ ออกที่วัดเทพเจริญนะครับหรือว่าเรียกกันว่าวัดถ้ำรับร่อนะครับ ปี 2538 นะครับ เป็นรุ่นเฉลิมพระเกียรติ 50 ปีนะครับซึ่งเป็นการครองราชย์ของรัชกาลที่ 9 นะครับครบ 50 ปีนะครับ นี่องค์ที่เห็นในคลิปนะครับก็เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงกะไหล่ทองนะครับ นี่คราวนี้เรามาดูรายละเอียดกันนะครับเริ่มจากเนื้อทองแดงรมดำก่อนนะครับ นี่นะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับองค์นี้สภาพสวยนะมากนะครับ นี่เป็น หน้าของกรมหลวงชุมพรนะครับ เป็นทรงชุดหมอพรนะครับซึ่งเป็น ชุดที่อยู่ใน ล็อกเก็ตนะครับ นี่ที่เห็นเป็นรูปอยู่ในล็อกเก็ตนะครับส่วนมากนะครับ นี่เสื้อเป็นเสื้อหมอพรนะครับ นี่ลายเซ็นอาภากรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรศ131นะครับที่จริงแต่ว่าเลข1จะไม่ติดนะครับ นี่พื้นเหรียญลายเสื้อจะไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรนะครับ นี่แต่พื้นเหรียญนะครับเรียบตึง ขอบตั้งฉากนะครับชัดเจนมีเส้นรัศมีข้างๆกรอบเหรียญนะครับ นี่เห็นได้ให้เห็นอยู่ชัดเจนนะครับ เหรียญนี้นะครับจะต่อโค้ดเลข7บริเวณนี้นะครับ เหรียญก็จะมีทั้งต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดนะครับ ก็ที่ต่อโค้ดก็ได้รับความนิยมมากกว่านะครับเพราะว่าพบเจอได้น้อยกว่านะครับ นี่ รายละเอียดด้านหน้านะครับ นี่ดูนะครับลายผมของเสด็จพ่อนะครับคมชัดนะครับ นี่ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ แล้วก็หนวดเครานะครับ คมชัดมากเลยนะครับ แกะพิมพ์ได้สวยงามนะครับ พิมพ์ก็เป็นทรงรูปไข่นะครับ นี่ในส่วนของด้านหน้านะครับ นี่นะครับ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังเป็นยันดวงนะครับผม นี่รายละเอียดของยันดวงนะครับ นี่นะครับ เป็นรอยตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะครับน่าจะเป็นเกิดจากการกัดกดนะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับเรียบตึงนะครับ นี่ตัวอักษรนะครับคมชัดนะครับ ดูนะครับขอบด้านข้างตั้งฉากนะครับแล้วก็พบเห็นเส้นรัศมี อยู่รอบๆด้านข้างนะครับ นี่ ตัวอักษรด้านบนตรงนี้นะครับจะเขียนว่ารุ่นเฉลิมพระเกียรตินะครับผม นี่50นะครับ นี่ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ นี่ตัวอักษรนะครับเขียนว่าวัดเทพเจริญนะครับผม อำเภอท่าแซะนะครับ จังหวัดชุมพร 2538 นะครับ นี่ เป็นเหรียญหายห่วงนะครับไม่มีห่วงนะครับผม นี่ด้านหลังนะครับคราวนี้มาดูด้านข้างนะครับ นี่ข้างเหรียญก็เป็นเหรียญปั๊มนะครับ มีทั้งรอยปั๊มและรอยฉีกขาดนะครับ นี่ ฝั่งนึงนะครับ นี่มีทั้งรอยปั๊มและรอยฉีกขาดนะครับ นี่นะครับผม คราวนี้มาดูเนื้อทองแดงกะไหล่ทองนะครับ นี่เนื้อทองแดงกะไหล่ทองนะครับ จากความคิดเห็นผมนะครับน่าจะเป็นทองแดงกะไหล่ทอง แบบ2ชั้นนะครับก็คือเนื้อทองแดงแล้วก็ชุบนิกเกิลก่อนนะครับ แล้วก็ไปลงกะไหล่ทองทีหลังนะครับซึ่งกะไหล่จะมีความหนาอยู่นิดนึงนะครับ นี่ด้านหน้านะครับก็เป็นแบบเดียวกันนะครับรูปเหมือนเสด็จพ่อกรมหลวงครึ่งองค์นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็เป็นยันดวงแบบนี้นะครับ นี่คราวนี้ลงมาส่องดูรายละเอียดด้านหน้าก่อนนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ เป็นหน้าของเสด็จพ่อนะครับแล้วก็มีเม็ดตานะครับทั้งสองข้าง ในผมนะครับยังเกิดให้เห็นความคมชัดอยู่นะครับ ในผมทั้งสองข้างนะครับมีความชัดเจนมากนะครับ นี่เป็นร่องเส้นชัดเลยนะครับหนวดของเสด็จพ่อนะครับ คมชัดนะครับ เป็นทรงชุดหมอพรนะครับ นี่ชุดก็เรียบร้อยนะครับไม่มีเครื่องราชอะไรนะครับ นี่เป็นลายเซ็นอาภากรนะครับ ลายเซ็นของเสด็จพ่อนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรศ131นะครับแต่ว่าเลข1จะไม่ติดนะครับ นี่ นี่เนื้อทองแดงกะไหล่ทองก็จะต่อโค้ดเลข7บริเวณนี้นะครับ เป็นเลข7อาราบิกนะครับ นี่แต่พื้นเหรียญก็มีความเรียบตึงนะครับ นี่กระไหล่จะค่อนข้างหนานะครับทำให้ไม่ค่อยเห็น เส้นรัศมีนะครับ นี่ในส่วนด้านหน้านะครับ นี่ใบหน้าคมชัดลึกนะครับ นี่คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับยันดวงนะครับ นี่ยันดวงลักษณะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับเรียบตึงนะครับ นี่ตัวอักษรก็เขียนเหมือนกันนะครับ รุ่นเฉลิมพระเกียรตินะครับผม50นะครับ นี่พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ นี่ตัวอักษรตรงนี้นะครับเขียนว่าวัดเทพเจริญนะครับ อำเภอท่าแซะนะครับจังหวัดชุมพร 2538 นะครับ ก็บริเวณนี้ก็วงเล็บว่าหมอพรนะครับ นี่เป็นเหรียญรูปทรงหายห่วงนะครับไม่มีหูนะครับ นี่ เนื้อทองแดงกะไหล่ทองนะครับ ส่วนเรื่อง การปลุกเสกนะครับ ก็ปลุกเสกกันที่วัดบ้านตาดนะครับ อำเภอละแมจังหวัดชุมพรนะครับ วัดบ้านดวดนะครับผม หรือว่าชื่อเต็มก็คือวัด สุวรรณธารามนะครับ เกจิที่ร่วมปลุกเสกนะครับ ก็เท่าที่ผมศึกษานะครับ ก็มีหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับหลวงพ่อเกศวัดเกาะหลักนะครับ หลวงพ่อรัตวัดกระเบานะครับ หลวงพ่อชมวัดปากน้ำละแมนะครับอาจารย์นูนวัดบางกานะครับ พระครูจันทร์นะครับวัดคงคารามนะครับ นี่พิธีการปลุกเสกก็ยิ่งใหญ่นะครับ ในพิธีการปลุกเสกนะครับ ก็พราหมณ์นะครับ พราหมณ์คนที่ทำพิธีก็ มีการเข้าทรง ของกรมหลวงชุมพรนะครับให้จัดที่ของหลวงปู่สุขไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าหลวงปู่สุขจะมาปลุกเสกนะครับ กรมหลวงชุมพรในร่างทรงท่านได้บอกไว้นะครับ นี่ ส่วนเรื่องราคาเล่นหานะครับ ทั้งเนื้อทองแดงรมดำแล้วก็เนื้อทองแดงกระไหล่ทองนะครับ ชั่วโมงนี้ราคาก็ยังไม่แรงนะครับยังอยู่ที่หลักร้อยนะครับ มีทั้งแบบตอกโค้ดและไม่ตอกโค้ดนะครับ แบบตอกโค้ดก็พบเจอได้น้อยกว่านะครับ นี่ก็เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามนะครับ ราคาไม่แรงนะครับน่าบูชาน่าสะสมมีประสบการณ์แล้วเหมือนกันนะครับ นี่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรนะครับจังหวัดระนอง รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่สวยงามมากนะครับโดยเฉพาะเหรียญทองแดง รมดำนะครับขึ้นคามรุ้งเลยนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี่สวยงามนะครับ อย่าลืมนะครับช่องทางการติดตามจะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถ ส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจเท่านั้นนะครับ นี่ไว้พบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ